รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ขออภัยหากมีเนื้อหาที่ใช้คำหยาบคาย
สนับสนุนกล้อง Action Cam โดย www.thepgadget.com แหล่งรวม Action Cam และกล้องโดรนอีกมากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ iNewch นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเพชรบุรีครับ
มากี่วันครับ
2 วัน 5 คืน เฮ้ย <laughs> 3 วัน 2 คืนนี่
วันนี้เราเดินทางด้วยพาหนะอะไรครับเนี่ย
มอไซค์ครับฟีโน่ทิกครับ แล้วก็อะไรนะ MSX ครับ ไม่แว้นไม่ซิ่ง ถูกกฎหมายครับ เปิดไฟใส่หมวก
ใส่หมวกที่มีมอกชิวใสนะครับ รับรองว่าไม่โดนจับชัวร์
บิดขั้นต่ำก็ 90 ครับ สูงสุดก็ 120 นะครับ ซึ่งมันไม่ถึงครับ
ครับก็นี่จริงๆแล้วมาเที่ยวเป็นครั้งที่2แต่ว่ารอบแรกมันมา6คนแต่รอบ2เรามากัน5คนไม่รู้เพราะอะไรก็มีปรสิตมา1ตัวนะครับยืนอยู่หลังกล้อง <laughs> เราอยู่อะไรนะปากทางเข้าคลองโคใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ
บางจากพ่อมึงอะปตท.
เอามาต่อเลย โคตรมั่วเลย
มึงอะมั่วไอ้เหี้ย
เรามาสัมภาษณ์ผู้ร่วมเดินทางกันดีกว่าครับ
มึงเอาไมค์ไป
คนแรกครับผู้ขับ MSX นะครับ บิด120นะครับ แต่ไม่ถึงหรอกเบลซี่ปี้กระจายนะครับ
ไม่ถึง มันไม่ใช่ชื่อผมนะครับเบลซี่ปี้กระจาย
เอาล่ะวันนี้เป็นไงครับ ร้อนไหม
ร้อนครับแดดประเทศไทยนี่มันร้อนมากลมก็แรง
เหรอครับ
ไม่เกี่ยวกันพูดไปงั้น
แล้วเราจะไปเที่ยวไหนต่อเนี่ย
จะรู้ไหมครับก็ขับตามมาเลยครับเอามีอะไรจะถามอีกไหม ถ้าไม่มีก็ถามคนออกไปก็ได้นะ
พาดปรสิตดีกว่าปะ
สัมภาษณ์ปรสิตดีกว่า
ปรสิตครับ
มานี่
สัมภาษณ์ไม่เอา
มานี่
นี่ก็คือบริสิทธิ์ นี่ก็คือบริสิทธิ์ประจำกลุ่มนะ
ปรสิตพ่องนี่กูแบกของให้น่ะ
เป็นไงหน้าชาไหม
หน้าชามากครับตอนนี้ยังแบบ
นั่น
ช้า
ชาจริงครับ
นี่ตลกคาเฟ่หรือเปล่า
เป็นไงหน้าชา
หน้าชาครับ
แล้วทำไงให้หายชา
ก็ตบหน้าเนี่ยตบ <laughs> ไปเนี่ยครับ
อะไรอ่ะ
ไปบอกว่าเดี๋ยวอีกกี่นาทีเราถึงบ้าน
มึงไม่มาถามเองวะ
เอามาคุยเองก็ได้มา
เออ
ออกไปดินะครับอีกสักพักหนึ่งเราก็น่าจะถึงบ้านแล้วใช้เวลากี่นาทีครับ
ประมาณ ไม่ถึง1 ชั่วโมงครับประมาณ30 กิโลครับถึงบ้าน
เราจะไปที่ไหนกัน
ไปบ้านแหลมครับ
อ๋อบ้านแหลมนะครับบ้านแหลมนี่บ้านมึงใช่ไหม
บ้านที่มันแหลม
อ๋อเหรอแล้วบ้านใครแล้วมันเป็นบ้านใคร
ปลายเข็มอะปลายเข็ม บ้านใครก็ไม่รู้ครับ
อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านนะครับเป็นคฤหาสน์10 ล้านที่ช่วยกันก่อสร้างมาฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปเอาไป
ไปดิ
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 เอาไม้ไปด้วย
ไปดิ ไปดิ ไปดิอย่างแรกครับใส่หมวกกันน็อก
แล้วไม้อยู่นี่พูดหาพ่อเหรอ
เพื่อกันตำรวจนะครับกันตำรวจ
Brighter than all the diamonds in the sky. No turning back now, it's you and I. You and I.
ตอนนี้ทริปของเราก็ได้มาถึงอ่าวบางตะบูนนะครับอ่าวบางตะบูนเนี่ยก็จะเป็นพวกทำประมงอะไรประมาณนี้ก็จะมีทั้งฟาร์มเลี้ยงหอยแล้วก็เรือจับปลาอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยเราก็จะมาพักรถบนสะพานเนี่ยครับเป็นทิวทัศน์ที่โอเคสวยงามครับมีเกาะมีเขามีทุกอย่าง ก็ตอนนี้ก็แดดร้อนมากร้อนชิบหายมาจอดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ก็จบก่อน คัด
ครับผมตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่อำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาถึงตอนประมาณกี่โมงนะ10 โมงนะครับตอนนี้กี่โมงเวลาเที่ยงนะครับก็ผ่านไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ใช้เวลาทำความสะอาดบ้านนะครับเพราะว่าไม่ได้มานานไม่ต่างอะไรจากครั้งแรกนะครับที่ต้องมากวาดถูให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้าไม่ทำก็นอนไม่ได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยข้างหลังลองแพนดูว่ามันจะเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็ถนนโล่งๆเดี๋ยวตอนเย็นคงมีอะไรให้เล่นกันนะครับตรงนี้ไคลแม็กซ์นะครับที่ผมบอกว่าเป็นคฤหาสน์นะครับคฤหาสน์ของ co-founder หรือว่าผู้ร่วมก่อตั้งเป็นสตูดิโอที่ต่างจังหวัดนะครับ <laughs> ที่นี่พร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องตัดหรือว่าห้อง green screen นะครับเผอิญว่าช่วงที่เรามามันเป็นหน้าร้อนนะครับ แล้วก็จริง ๆ มันไม่ใช่หน้าร้อนมันเป็นหน้าฝน แต่ว่าแม่งโคตรร้อนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จก็เดี๋ยวนั่งพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวข้างนอก ซึ่งยังไม่รู้ว่าที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ข้างบนก็เหมือนจะนั่งเล่นการ์ดยูกิของผู้ใหญ่อยู่นะครับ ก็คงจะรู้ว่าคืออะไร มีตังค์มีอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับไป ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยที่จอดรถนะครับ จริงๆ จะจอดตรงไหนก็ได้อะครับเนี่ยก็จะมีรถ 3 คันนะครับ ก็มันก็ไม่ไกลหรอก100 กิโลอ่ะมาเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องรถเราก็ไม่อยากจะอวดเพราะว่าแม่งก็เป็นรถธรรมดาเนี่ยแหละนะครับนี่เริ่มจากบันไดนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดที่เรียกได้ว่ามีอดีตนะครับมีอดีต แต่ว่าผมยังไม่เล่าตอนนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนดึกๆเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีนะไปขึ้นข้างบนกันเฮ้ยจะขึ้นข้างบนแล้วนะเว้ย ตากล้องจะตายแล้วมาครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับ ที่จะเก็บอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่ามิกเซอร์ <laughs> จะเก็บน้ำแข็งนะครับนี่ดูสภาพนะอันนี้เป็นน้ำแข็งนะครับอ่ะเราไปดูข้างในดีกว่าข้างในนี่เสียงดังมากนะครับอ่ะมาเข้ามาเลยครับ นำเลยครับตากล้องนำครับ เห็นอะไรไหมครับเอ้ย เขาทำอะไรกันอยู่ครับตากล้องตอบหน่อยเขาทำอะไรครับ
เล่นไพ่
สัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้เล่นไพ่อะไรกันครับ
อ๋อเล่นไพ่ตีขาอะไรนะตีขาครับ
ไพ่ตีขาเหรอแล้วตำรวจจับได้ไหม
ไม่จับ
ไม่จับนะ
ครับไม่มีการพนันนะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกอากาศได้โอเค
ไม่ได้เสียเงินเลยเนี่ยดูครับตานี้ว่าใครจะโดนตีครับ
ก็เดี๋ยวมาดูภาพรวมที่พักของเรานะครับ ซึ่งอุปการะโดย co-producer เราหันไปมองอะไอคนที่คุม ชุดกันน้ำอ่ะเอ้ยไม่ใช่ชุดกันน้ำผ้าเช็ดตัวตรงนี้จะเป็นที่สันทนาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกินขนมนะครับ หรือว่านั่งฟังเพลงก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ มองไปตรงนู้นตรงนู้นจะเป็นที่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเอาเตียงขึ้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนค่ำเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งว่าเราจะนอนกันยังไงจะอยู่กันยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปยังสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันไปแล้วครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณเพชรชี่ปีม้ามแตก
สวิชชิฟาร์มนะครับ
แล้วเราจะไปที่ไหนตอนแรก
เราจะไปไหนก็ไม่รู้อะครับไปขี่รถไปเรื่อยๆอะครับ
มึงรู้อะไรมั่งครับเนี่ย
ไม่รู้ขี่ตามเข้ามาครับ ขี่ตามเข้ามาครับ
ขี่ตามเข้ามา
มึงนำไอ้เหี้ยมึงขับนำ
เอาเลย
คือตอนเนี้ยเราขับมาเนี่ยตอนแรกเรากะจะขับรถชิวๆใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมันขับเลยมากี่กิโลละ50โลมึงรู้ตัวไหมเนี่ย50โลเนี่ยแล้วเวลาขับเนี่ยมึงเคยรอเพื่อนไหม
รอครับ รอครับ
แน่ใจเหรอ
ก็จากความเร็ว90ลดเหลือ80รอครับรอครับ
หันมาดูเพื่อนด้วยเพื่อนนี่แบบกองกันอยู่ข้างหลังอะเข้าใจปะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพอดีเราเสียค่าบัตรมาแล้วไหนเอาบัตรมาดูดิ อันนี้ค่าบัตรเท่าไหร่ครับคนไทยเท่าไหร่
โชว์บัตรให้ดูด้วยโชว์บัตรให้ดูด้วย
คนไทยก็
กองอยู่นู่น
คนก็50 บาทครับเข้าใจผู้ใหญ่
ถ้าผู้ใหญ่เนี่ย50แต่ถ้าเป็นอดัลเนี่ยเป็น120ไปจะเข้าได้ยังเนี่ยมันจะปิดแล้วเนี่ยเร็วๆ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงถึง 19 นาฬิกา
แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็เวลาเหมือน
วันหยุดก็ 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
มึงอะมั่วไปกูว่าเข้าได้แล้วปะ ฮัลโหลครับอะไรแค่เนี่ยนายเนี่ยมันอยู่ที่นี่นานไหม
เป็นการกระทำ
ไม่ตอบว่ะเอาไงดีอุ้มดิอ่ะ
ไม่อะกลัว
เอา แบะ
เฮ้ยขนแม่งโคตรนิ่มอ่ะ
เฮีย นี่มึงดูนี่ไอ้เพชรมึงดูนี่
โหขนนิ่มมากอ่ะ
ไม่คือเลนมึงจะจ่อหน้ามันอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ถ่ายไม่ได้อะมันอยู่ไม่นิ่ง
นายตกลงนายเป็นแกะหรือแพะ ตอนนี้
ตอนนี้
เราก็ได้เข้า
ตอนนี้ ใจเย็นตอนนี้
นี่เลยตอนนี้
ตอนนี้เราก็เข้ามาในฟาร์มแกะแล้วครับก็จะเห็นว่ามีแกะตัวเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไป
ไม่อันนี้แพะ
อันนี้แพะ
เอาแพะเลย
อันนี้แพะ
ขอโทษเดี๋ยวถามเจ้าตัวดีกว่าว่าเป็นแพะหรือนายเป็นแพะหรือเป็นแกะ
กูจะ
มึงถาม
มันไม่
แดกแม่งบอก
มึงเอาหน้าไปใกล้ๆมันดิ
ตอบอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปบังคับมัน
มันไม่ตอบครับทำไงดีมันไม่ตอบ
เฮ้ยเหี้ยมันแดกไหม <laughs> มันจะแดกไหมเอ้ยใจเย็นใจ
รู้สึกว่าที่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะครับ
เยอะ เยอะเยอะกว่าคนไทยเยอะกว่าคนไทย
ใช่
คนไทยไม่ค่อยมีเลยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ใช่คนไทย
<laughs>
เราเป็นคน
เป็นโรฮิงญา
<laughs> เราเป็น
เราเป็นโรฮิงญา
โรฮิงญาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูลามะครับลามะมันคอยาวๆมันเป็นสายพันธุ์อะไรนะแกะผสมกับแพะป่ะหรือว่าอะไรนะ
เหรอ
ใช่ใช่ม้าผสมกับแพะ
เออ ม้าผสมกับ
ม้าผสมกับแพะไอ้เหี้ย
อันนั้น
อันนั้นมัน
ม้านินมังกรวะ
เซ็กทอวะ
มานี่ มานี่มันก็
มันเป็นม้า
เซ็ตทอ
เล็กทอย
สิท <laughs> เราก็ไปกันเลย
ไป เออ
ตัวนี้เราก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ
เออเนี่ยได้กลับบ้านเขาบอกว่าเอาบัตรเนี่ยไปแลกตรงทางออกแล้วก็ได้กลับบ้านตัวหนึ่ง
อันนี้ได้กลับบ้าน หนึ่งตัว
เออ
น่า
ก็ไปเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่า
ขนนุ่มน่ากินมากครับ
ไปดูลามะกัน
เออ ไปดูลามะ ลามะคือที่อะไรยังไม่รู้เรื่อง
เอาปากก้าด้วยเหรอมันชื่อเอาปากก้า
ละ
ไปไปไป
เราก็จะมาให้อาหารปลาหรือมาแคะอร่อยป่ะตัวนี้ด้วย
มึงไม่ให้ตัวนู้นบ้างอ่ะให้ตัวนู้นบ้างอ่ะ
ให้แล้ว
อ่ะมากูช่วยให้มา
เฮ้ยมึงอยากให้ทางจมูกดิ
อ่ะเพชร
เฮ้ยไม่ไปให้ตรงนู้นมั่งอะ
ต้องพูดภาษาอังกฤษเลยมาจาก USA
เฮ้ย
มึงไปกวนมันดิมึงก็ให้มันกินดิ
ไม่ไปให้ม้าแคะมั่งเอ้ยม้าแกะเอ้ยอะไรนะ
มาแงะ เออเนี่ย
เฮ้ยระวังหมากัดด้วยมันไม่ได้แค่หมาเห่าด้วย
เฮ้ย
มาเห่า
ว้าว
มาเห่า
นี่มันทรงอะไรวะเนี่ย
ทรงเอ้ยทรงผมนี้เท่ว่ะ
มึงลองตัดบ้างตัดมันดิ
เออตัดร้านไหนอะทรงผมนี้ตัดร้านไหนอะ
มึงจะแทงเข้าจมูกมาแล้ว
ตัดร้านไหนทรงผมอะ
ลาไม้เหี้ย
รู้สึกว่าเมื่อกี้เราจะไปดู
เอาปากก้านะชี้ไปนู่น
เราก็ไปดูลามะนะครับ
ชี้นู่น
นู่น
เอาปากก้าครับ
นู่นเลย อะไรนะปาปิก้าใช่ปะอัปปาก้า แปลว่าคุอะไรวะแปลว่าลามะ
ลามะ
เออลามะมีพวงกุญแจด้วยนะครับที่ เขาไว้ทำอะไรวะ
เป็นรักสี่เศร้าอาจจะเป็นรักครอบครัว
1 ถึง 999อ่ะหมุนหมุนหมุน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากที่เราดูแกะกับลาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปดูลามะว่าลามะนี่มันคือตัวอะไรเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นเฮ้ยลามะเอ้ยไม่เคยได้ยินอะตัวอะไรวะเราก็ไปดูกันนะครับมันมาจากคูลามะ <laughs> ไม่รู้
ไต่เหี้ย
เราอะได้เสียตังค่าเข้ามาแล้วนะครับ50 บาทคนละ50 บาทเราจะไปดูอัปปาก้าเขาก็ยังเก็บอีกนะครับเก็บอีกคนละ50เราก็เฟลครับไม่ดูดีกว่าครับเราเสียไป50แล้วก็จะเสียอีกทำไมเราก็ไปดูอย่างอื่นก็ได้ครับเราไม่ดูส่วนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไปดู
แต่มีคนอยู่ข้างในด้วยนะ
Transformer ครับสวัสดีเด็กน้อยก็เงี้ยครับติดใจหนังการ์ตูนชอบไปนู่นนี่ครับ ไปดู Transformer โหเป็นหมันนะเนี่ยเราอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเพศเมียนะครับไม่มีส่วนใดที่แสดงว่าเป็นเพศชายนะครับแล้วไปกันต่อตัวนู้นเลยตัวสีเหลืองชื่ออะไรนะบับเบิลบีเหรอเดี๋ยวนี้ก็สร้างมาจากน่าจะเศษรถนะเป็นเหล็กทั้งนั้นนะครับเราไปกันต่อไปเรื่อยๆ
คือเหี้ยเนี่ยมาดูทำไม
ไม่รู้กูไม่รู้กูจะไปดูแพะไอ้เหี้ย
<laughs> นู่นครับแพะเราก็สับสนอยู่ตั้งนานว่าแพะกับแกะเนี่ยมันต่างกันยังไงเราก็ได้ข้อสรุปนะครับแพะเนี่ยมันจะไม่มีขนแล้วมันจะมีเขา
มึงมั่วปะเนี่ย
นั่นน่ะดูดิมีเขาด้วยสูงๆอ่ะส่วนแกะเนี่ยมันจะมีขนเอาไว้ไปทำเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับเราก็จะไปสำรวจกัน
หมอจะบอกเลยว่าแพะเนี่ยต่างกับแกะตรงที่เป็นกอไก่กับพอพาน
ครับ
ครับผมแล้วก็แพะเนี่ยจะไม่มีขนแกะมีขน แค่นั้นแหละเอาแล้วเจอมุกนี้เข้าไปงงเลย
แล้วขนขึ้นตรงไหนครับขนขึ้นตรงไหนครับ
ขนขึ้นตรงลำตัวครับแกะจะขึ้นเยอะแพะขึ้นน้อย
อ๋อ
ใช่
ขนดกว่างั้น
ไอ้เหี้ยมึงจบเรื่องแพะแล้วกัน
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็น The Hulk เวอร์ชัน Transformer ครับร่างกายสร้างด้วยเหล็กปืนใหญ่ยิงไม่เข้านะครับดูมีน็อตด้วยโอ้โห The Hulk มีน็อตอ่ะแล้วจบนี่เราจะไปไหนต่อล่ะครับ
ถามนู่นถามนู่น
จบนี่เราไปไหนต่อครับ Navigator ครับ
วันนี้จบนี่เหรอครับ เราก็ จะไปแตะขอบฟ้า
จะออกไปแตะขอบฟ้าเราก็เดินที่นี่มาเกือบทั่วถึงแต่ไม่ทั่วถึงนะครับเนื่องจากเราไปดูละอะไรวะลามะเหรอ
แล้วเสียตังค์
โอปาก้าไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากเสียตังค์นะครับเราก็เลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ไปชะอำนะครับเราจะไปหัวหินเลยตกลงไปชะอำหรือหัวหินเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะไปชะอำเนี่ยหรือหัวหินตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปชะอำหรือหัวหินนะครับเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวรู้เองครับโอเคตามนั้น ตกลงนี้มันชิงช้าสวรรค์หรือชิงช้านรกวะเนี่ย จะตกหลายรอบแล้ว
ไอ้ตกโชว์แล้วตกโชว์
ไอ้สัตว์
จะตกยังไงวะเฮียมึงต้องสูง
ชิงช้านรกเดี๋ยวเรามาถามม้าอีกตัวกันนะครับว่าชื่ออะไรถ้าตัวนี้ไม่ตอบนี่หยิ่งมากเลยครับ
มึง
เฮ้ยม้าชื่ออะไรอ่ะ
หมาพอง <laughs> อะไร
ดูดิยิงอ่ะโอ้โหไม่ตอบอ่ะ
ใครเป็นหมา
หมาก็ได้อ่ะหมา
หมาพองไปไกลๆเลย
หลังจากที่เราเดินทางมาร่วมชั่วโมงนะครับก็ได้มาหยุดพักที่นี่แล้วเราก็เดินเล่นนิดหน่อยนะครับกับการเสียเงินค่าเข้า50 บาทนะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในการเดินเที่ยวข้างในแล้วนะครับชื่ออะไรนะ Swiss Sheep Farm นะครับก็ใครสนใจมาเที่ยวก็มาได้นะครับเราอาจจะมีภาพสวยๆน่ารักน่ารักให้ชมน้อยหน่อยเพราะว่าเราก็เหนื่อยจากการเดินทางมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็เราจะไปต่อกันที่ ชะอำไม่ก็หัวหินนะครับสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีว่าจะไปแจ็คพอตที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับไป
วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันมาเหนื่อยพอสมควรแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นของเรา ซึ่งจะหรูหรือไม่หรูก็แล้วแต่วิจารณญาณครับ จากตลาดข้างบ้าน
เสียดายเหรอไม่หรูไม่หรูอะ
<laughs>
มึงแนะนำเมนูด้วยเหรอ
จะแนะนำเปล่าวะ
ไม่ต้องไอสัตว์
ไม่ต้องก็ได้แดกเลย นี่ครับปลาเผา
ปลาอะไรครับ
ปลาอะไรอะปลานิลใช่ป่ะปลานิลหรือปลาสบะวะปลานิลนี่
เนื้อขาวอะไรปลาซาบะ
เฮ้ย
โคตรอร่อย
กูจะได้กินด้วย
นี่หนังไก่ทอด
เมื่อไหร่มึงจะปิดคลิป
นี่
อันนี้อร่อยมาก
ครับวันนี้เราก็ขอรอกินข้าวกันก่อนนะครับหิวมากเลยไปเที่ยวมาเหนื่อยมาก บ๊ายบาย
สนับสนุนกล้อง Action Cam โดย www.thepgadget.com แหล่งรวม Action Cam และกล้องโดรนอีกมากมาย